อืม อืม แซ่บครับ สวัสดีครับพบกับช่องบ่าวแคงพากิน channel ครับสวัสดีพี่น้องทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาวและฝั่งต่างประเทศสุขสุขคนเด้อครับพี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวแคงก็แกงไตปลาคือเก่าครับผมมื้อนี้ครับผมแต่มาแปลกหน่อยคือลาดเขามานำครับผม กินแบบง่ายๆสไตล์บ่าวแคงเด้อพี่น้อง นี่ครับมีทอดปลาครับทอดปลาคอทอดปลาคอไง แล้วก็มีกับแกล้มคือแตงกวาครับพี่น้องครับผม กินแบบง่ายๆตามสไตล์บ่าวแคงครับ ก่อนจะมาแซ่บบ่าวแคงครับฝากกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่ง ให้บ่าวแคงในเด้อครับพี่น้องครับผม มามาพี่น้องครับมาแซ่บนำกันครับผม วันนี้มากินแบบง่ายๆตามบ้านๆเด้อพี่น้องครับ หิวเขายัง อืม อืมอ่า จ้างปลา อืม เมื่อหลัง เมื่อหลังกินข้าวหลังบ้านเด้อพี่น้อง นั่งอยู่เป๊ะ อืม อืม แซ่บครับ อืม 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 กรอบพี่น้อง อืม แซ่บครับพี่น้องครับ อืม มันได้แกงไตปลาอีกมื้อครับพี่น้อง แต่ว่าอย่างนั้นแหละปลากินกับข้าวดำพี่น้อง มื้อนี้กินกับข้าวสวยเด้อครับ อืม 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 แซ่บครับผม กินกับปลาคอทอด อืม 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 กินล้างบ้านบรรยากาศดีๆคือเก่าพี่น้อง บรรยากาศดีแฮง อืม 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 อืมปลาคอ อืม แซ่บ อืม อืมแซ่บครับ อืม ปลาคอละกลางหลายพี่น้องต้องระวังครับ อืมแซ่บครับ อืม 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 แซ่บครับพี่น้อง แซ่บหลายครับ อืม กลางหลาครับพี่น้อง ต้องระวังครับกลางหลาย อืม อืม แซ่บครับ อืม แซ่บพี่น้อง อืม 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 ขอบคุณหลายๆแล้วก็พ่อแม่พี่น้องสู่โปรดทุกคนที่มาเบิ่งคลิปและรับชมและติดตามบ่าวแข้ง ทาง ฝั่งลาวฝั่งต่างประเทศและฝั่งไทยสู่โปรดทุกคนครับ โอกาสหน้าพบบ่าวแข้งใหม่ครับขอบคุณครับ